สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยานข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาคลิปแรกก็ไปดูหมูดิ้นกันค่ะหมูโดนน้ำร้อนลวกดิ้นปัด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  ออกมา อย่างท่านู้นท่านี้ไม่รู้จะออกมาดิ้นทำไมดิ้นให้เขารู้ว่ามันเป็นความจริงหรือยังไงกันไปดูกันค่ะว่าใคร
ยานที่แปดริ้วนะครับนะ บอกว่าใหม่ชาละวันคือคนนี้นะครับนะ ไอ้สิครับ ใหม่ชาละวันคือคนนี้นะครับนะ ใครอยากรู้ใครอยากเห็นใหม่ชาละวันนะครับในต้นตำรับของยาน หรือแก่ปลายแถวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไว้สิครับนะอันนี้คือในมุมมองของอีแก่ปลายแถวนะครับ ว่าใหม่ชาละวันเนี่ยคือผู้ชายคนนี้นะครับอันนี้ผมขออนุญาต แล้วนะครับนี่ครับ ในมุมมองของ แก่ปลายแถวนะครับมันมั่วนะพี่ครับนะ มันมั่วอ่ะ นี่ครับพี่ครับขออนุญาตพี่กบนะครับนะ นี่ครับในสิ่งที่ แก่ปลายแถวบอกว่าคนนี้คือใหม่ชาละวัน ขออนุญาตเจ้าของภาพครับพอดีเราผมได้ขออนุญาตแล้วนะครับ คนนี้นะครับ ยานี่นะครับบอกว่าคนนี้นะครับเป็นใหม่ชาละวันซึ่งไม่ใช่นะสิครับใหม่ชาละวันไม่ใช่คนนี้นะครับสิครับผมก็พอที่จะเดาๆออกและพอที่จะทราบนะครับ นะ ยามึงอยากรู้ว่าใหม่ชาละวันคนไหนเนี่ยนะมึงไปถามหน้ากากขาวนะ แก่ปลายแถวอย่ามั่วนะ อย่ามั่ว นะครับอันนี้คือพี่กบนะครับไม่ใช่ใหม่ชาละวันนะอันนี้พี่กบ นะครับไม่ใช่ใหม่ชาละวันนะคือ มึงอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใครเนี่ยมึงไปถามนี่ ให้ดูเนี่ย มึงไปถามหน้ากากขาวนะขออนุญาตด้วยนะครับนี่เปิดเลยคือใหม่ชาละวันนี่ <laughs> มึงนี่มันมั่วอีแก่ปลายแถว นะครับไปขุดมั่วไปอะไรมั่วมึงนี่ฝีมือไม่ถึงขั้นเพจเขาไปมโนมึงอะว่าก่อนเอาข้อมูลมาจากเพจเหล่านี้แหละ นะครับ นะอันนี้คือพี่กบธุรกิจนะครับไปหลายอย่างนะครับแต่อันนี้ก็มั่วนะครับพยายามพูดมโนนะครับนะครับยานบอกว่ายานจะขุด <laughs> ยานจะบอกว่ายานขุดใหม่ชาละวันได้เหรอ มึงอยากรู้ว่าใหม่ชาละวันคือใครมึงไปถามหน้ากากขาวนะอีมั่ว
ค่ะ เมื่อวานนี้ดิฉันลงคลิป ที่ชื่อว่าขุดแล้วก็ มีประวัติต่างๆของนายนทีใจบุญออกมาเคยทำอะไรมาบ้างเคยอะไรยังไงมาบ้างเคยเจอคดีอะไรบ้าง แล้วตอนท้ายดิฉันก็ลงคลิปไปอันหนึ่งซึ่งไม่ได้บอกเลยว่าเป็นคลิปใครของอะไรยังไงปรากฏว่าเช้านี้นายนทีใจบุญ ออกมาดิ้นว่า ไอ้คลิปที่ดิฉันลงเนี่ยดิฉันหมายความว่าเป็น คลิปเป็นคนผู้ชายที่อยู่ในคลิปคือใหม่ชาละวัน ดิฉันอาจจะหมายถึงผู้หญิงที่เปิดอกที่เต้นอยู่ข้างหน้าก็ได้นะคะเพราะเราไม่รู้เลยว่าใหม่ชาละวันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อาจจะเป็นผู้หญิงข้างหน้าและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคลิปสั้นๆที่ฉันลงไปเนี่ยนะคะ ดิฉันไม่ได้บอกเลยว่าเป็นคลิปอะไรของใครทำไมต้องรีบออกมาเดือดร้อนออกมาบอกว่า ไอ้ผู้ชายในภาพเนี่ยไอ้ผู้ชายหัวล้านผมบางในภาพหน้าตาตลกๆเนี่ยคือใครทำไมต้องออกมาชี้แจงมาอย่างนู้นอย่างนี้กันดิฉันไม่ได้บอกว่าเป็นคลิปใครมันแค่ว่า มีคนส่งคลิปนี้ให้แล้วก็บอกว่าวันไหนถ้าป้ามีโอกาสก็ ลองเอาไปทำคลิปดูสนุกสนุกเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะคะดิฉันก็ไม่รู้ว่าใครแต่รู้สึกว่ามันก็ตลกดีเพียงแต่ว่ามันมีเสียงในคลิปนั้นนะคุ้นๆมีเสียงในคลิปนั้นคุ้นๆเท่านั้นเอง อย่างอื่นดิฉันไม่รู้อะไรเลยแต่เสียงที่พูดเราจะไม่เห็นตัวว่าเป็นใครแต่แค่เสียงคุ้นๆที่เหลือในคลิปดิฉันไม่รู้เลยว่าเป็นใครแล้วก็ไม่เข้าใจว่า คนส่งให้เขาอยากให้เราดูอะไรกันแน่อาจจะอยากให้เราฟังเสียงว่าเนี่ยคุ้นๆหรือเปล่าแค่นั้นเองค่ะดิฉันก็เลยเอาคลิปอันนี้มาต่ออยากจะให้มันครบ8นาทีแต่มันก็ไม่ครบ8นาที ดิฉันแค่ต่อคลิปเข้าไปเพื่อที่จะได้ความยาวแล้วก็จะได้คอนเทนต์มากขึ้นปรากฏว่านายนทีใจบุญวันนี้ออกมาดิ้นคิดว่าคนนี้เป็นใหม่ชาละวันหรือไม่ใช่นะคนนี้ชื่อพี่กบเขาอย่างงู้นอย่างนี้เอารูปใหญ่มาให้ดู นู่นนั่นนี่แล้วก็บอกว่าถ้าอยากรู้ใหม่ชาละวันเป็นใครให้ไปถามหน้ากากขาวดิฉันว่าหน้ากากขาวก็ไม่เคยเห็นหน้าใหม่ชาละวันแต่แค่จะเคยคุยกันหลังไมค์เคยจีบกันหลังไมค์เท่านั้นเองมากกว่าค่ะน่าจะแค่นั้นนะคะ นี่ค่ะดิฉันแค่ลงคลิปนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครเอาตอนนี้รู้แล้วชื่อคุณกบใช่ไหมคะก็ จะได้รู้ว่านี่เป็นคุณกบนะเป็นเศรษฐีมีธุรกิจเยอะแยะมากมายร่ำรวยมากเลยเอาจนตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าคนนี้ไม่ใช่ใหม่ชาละวันนะชื่อคุณกบนะคะ คุณกบนี่ ดิฉันไม่แน่ใจว่าดิฉันมีรูปคุณกบตอนสมัยหนุ่มๆที่แต่งงานครั้งแรกหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปหาดูก่อนเดี๋ยวถ้ามีจะเอามาลงให้ดูค่ะจะได้รำลึกว่าอุ้ยตอนที่ยังหนุ่มๆผมยังเต็มบึ้มๆเนี่ย หล่อแล้วหรือขนาดไหน แต่ดิฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไอ้ขาหมูไม่ออกมาดิ้นที่ตัวเองโดนขุด เดินออกมาดิ้นกับคลิปที่ดิฉันไม่ได้บอกเลยว่าคือใคร ออกมาดิ้นทำไมอ่ะ คุณมาดิ้นอย่างนี้เดี๋ยวคนก็คิดว่ามันต้องเป็นความจริงแน่ๆเลยจริงๆแล้วคนนี้ไม่ใช่ชื่อกบแต่คือใหม่ชาละวันออกมาดิ้นทำไมคะ งงเหมือนกันเราไม่ได้บอกเลยว่าอันนี้เป็นคลิปใครแต่ตอนนี้คุณบอกว่าคนคนนี้ชื่อคุณกบนะเป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์อย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็ คุณมีข้อมูลก็ต้องถือว่าคนนี้ชื่อกบก็แล้วกันเนาะแต่ดิฉันไม่ได้บอกนะคะว่าคนนี้คือใหม่ชาละวัน คุณคิดไปเองว่าดิฉันจะเปิดตัวใหม่ชาละวันดิฉันจะไปรู้ได้ไงว่าใหม่ชาละวันเป็นใครเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ยังไม่รู้เลยจริงหรือเปล่าคะ แต่ก็แปลกใจว่าทำไม ดิฉันเปิดคุณแต่คุณแทนที่จะมาดิ้นรนขุด คือมาด่าทอเพื่อตัวเองดันมาด่าทอเพื่อคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดู อย่างคุณเนี่ยนะคะนายนทีใจบุญเกิดวันที่16นะคะวันเกิดก็รู้นะ2528ส่วนสูงเท่านั้นน้ำหนักเท่านี้อย่างนู้นอย่างนี้บ้านเลขที่อยู่หมู่บ้าน ศาลากลางบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนั่นโน่นนี่ ทำอาชีพอะไรมา และที่สำคัญก็คือว่า แม่คุณไม่ได้ชื่อมาลีตั้งแต่ต้นชื่อนางสมหมายหรือว่าจากมาลีเปลี่ยนเป็นนางสมหมายหรือว่านางสมหมายเปลี่ยนเป็นมาลีหรือว่า อะไรก็ไม่รู้หรือว่าคุณถูก คนอื่นรับไปเลี้ยงไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่แม่คุณชื่อนางสมหมายไม่ได้ชื่อมาลี <laughs> มีรอยนิ้วมือด้วยนะคะมีผลการตรวจประวัติอาชญากรรมมีครบถ้วนทุกอย่าง <laughs> ตลกอ่ะเขาขุดคุณว่าคุณเอาทองปลอม มีคนถามพระอาจารย์ด้วยว่าเพราะว่า แม่ขาวคนนั้นอ่ะเอามาเล่าหมดว่าโดนคุณบังคับอะไรยังไงโดนคุณหลอกอะไรยังไงที่ยังต้องทนกันอยู่เพราะว่าดันไปทำบริษัทครบวงจรกับคุณ แม่สาวที่ชื่อมะลิวัลย์จำได้ไหมคะจำได้ไหม <laughs> แต่พอเขาได้รับเงินแล้ว เขาก็ไปรับปากคุณโดนคุณขู่ว่า จะไม่เอาการคืนเงินอันเนี้ยมาเป็น หลักฐานให้ดิฉันก็เลยไม่ได้มาแต่ที่จริงถ้าเขาได้เงินคืนเป็นเพราะเราเปิดเราทวงจนคุณต้องคืนเงินให้เขาจริงป่ะ <laughs> ยังมีอีกเยอะนะยังมีอีกเยอะค่ะเดี๋ยวมีอีกเยอะ แต่ที่หลังควรจะปกป้องตัวเองนะคะไม่ใช่ปกป้องคนอื่นดิฉันยังไม่ได้พูดเลยว่า ไอ้คลิปที่ลงไปเนี่ยเป็นคลิปใหม่ชาละวัน ทำไมคุณถึงคิดไปเองทำไมคุณถึงตกใจแล้วต้องออกมาดิ้นขนาดนี้ หรือคุณแกล้งทำคอนเทนต์เพื่อให้คนจับใหม่ชาละวันให้ได้คุณออกมาดิ้น จริงๆแล้วเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะทำลายใหม่ชาละวันหรือเปล่า น่าคิดนะคะ